สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนนะกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth ครับผมและตอนนี้ทุกคนก็มาอยู่กับผมนิกกี้แล้วก็รายการมาฟัง สตอรี่ครับ สำหรับใครนะครับที่เพิ่งผ่านเข้ามาเราก็ยังไม่ได้กดติดตามกันนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Nickymouth นะครับถ้าหากว่าคุณชอบเรื่องราวลึกลับเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัวแล้วก็เรื่องราวที่เป็นตำนานรอบๆโลกครับห้ามพลาดเลยนะครับและที่สำคัญครับที่นิกต้องเน้นย้ำเลยนั่นก็คือการเปิดการแจ้งเตือนด้วยการกดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเวลาที่มีการอัปโหลดคลิปในครั้งต่อไปครับผมเพราะว่าช่อง Nickymouth นั้นอัปโหลดคลิปบ่อยมากครับและนอกจากนี้ครับเรายังมี Sister Channel ที่มีชื่อช่องว่า Cryptic 5 ซึ่งเป็นช่องที่บอกเล่าเรื่องราวลึกลับตำนานต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยครับถ้าหากว่าใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็ไปกดติดตามกันได้ที่ช่อง Cryptic 5 ครับผมแล้วเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับในวันนี้นิกมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับ เกมมาเล่าให้กับเพื่อนๆกับน้องๆฟังครับแต่ว่าพอมันอยู่ในรายการมาฟัง สตอรี่เนี่ยมันต้องไม่ธรรมดาครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันต้องมีเนื้อหาหรือว่ามีที่มาที่น่ากลัวแล้วก็สุดหลอนตามธีมของช่องแล้วก็ของรายการอยู่แล้วครับวันนี้เรามาพูดกันถึงเกม Five Nights at Freddy ครับ เพราะว่าในวันนี้เนี่ยนิกมี 5 เหตุผลครับที่ทำไมคนถึงเชื่อว่า Five Nights at Freddy เนี่ยถูกสร้างมาจากร้านพิซซ่าที่มีชื่อว่า Chuck E Cheese ครับมันต้องมีเรื่องราวของความสยองขวัญที่คล้ายคลึงกันอย่างแน่นอนฮะเรื่องราวในวันนี้เนี่ยรับรองว่าน่าสนใจมากๆครับและเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของเราง่ายๆเลยครับเพียงแค่กดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ครับผมอย่าลืมแชร์เรื่องราวนี้ไปให้กับเพื่อนๆของเพื่อนๆที่ชอบเล่น Five Nights at Freddy ได้ดูด้วยนะครับและถ้าหากว่าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปพบกับเนื้อหาของคลิปนี้ได้เลยครับ ในประวัติศาสตร์ของการสร้างเกมนั้นผู้สร้างต้องใช้จินตนาการในการสร้างเนื้อเรื่องหรือว่าเรื่องราวของเกมให้มีความน่าเล่นแล้วก็น่าติดตามหลายๆเกมดังในอดีตหรือว่าจนกระทั่งในปัจจุบันก็ถูกสร้างขึ้นมาจากเรื่องจริงโดยที่เราเนี่ยก็ไม่เคยรู้เลยด้วยซ้ำครับยกตัวอย่างเช่นเกมแนวสืบสวนที่มีชื่อว่า Secret File Tunguska ที่เราเนี่ยต้องแก้ไขปริศนาหาสาเหตุของการระเบิดที่รุนแรงในทุ่งตุงกัสกาและไม่ว่าคุณจะเคยเล่นเกมนี้หรือไม่ก็ตามเพื่อนๆกับน้องรู้หรือไม่ครับว่ามันเคยมีการระเบิดที่รุนแรงเกิดขึ้นจริงที่ 5-10 กิโลเมตร เหนือทุ่งทุงกัสกาครับ ซึ่งณตอนนี้ก็ยังหาคำตอบที่แน่นอนไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแน่ และในทำนองเดียวกันครับ ก็คงไม่น่าแปลกใจใช่ไหมครับที่ Five Nights at Freddy นั้นก็น่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงครับ อาจจะเป็นสถานที่จริงหรือว่าตัวละครจริงที่คุณอาจจะไม่คิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้ครับ ยังไงก็ตามครับ หลังจากนี้ไปมันคือการเปรียบเทียบเท่านั้น และนี่คือทฤษฎี 5 เหตุผลที่บรรดาแฟนๆของ Five Nights at Freddy เกมสยองขวัญที่โด่งดังนี้ถูกสร้างมาจากร้านพิซซ่าที่มีชื่อว่า Chuck E. Cheese อันดับ 5 ร้านพิซซ่า เหตุผลหลักๆ เลยที่ทำให้บรรดาแฟนๆ ของ Five Nights at Freddy เชื่ออย่างหัวปักหัวปั๊ม และก็เชื่อมโยงกันระหว่างเกม Five Nights at Freddy กับร้านอาหาร Chuck E. Cheese นั่นก็คือความเป็นร้านพิซซ่าเหมือนกันนั่นเองครับ ต้นฉบับของเราเนี่ยก็คือร้านพิซซ่า ซึ่งอันที่จริงแล้วมันก็คือสวนสนุก indoor ที่สมัยก่อนนี้มันเป็นชื่อของธุรกิจที่มีชื่อว่า Family Entertainment Center และร้านนี้ก็มีชื่อว่า Chuck E. Cheese ครับมันถูกเปิดขึ้นครั้งแรกในปี 1977 โดยชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโนลันบุชเนล ภายในร้านนั้นก็เต็มไปด้วยความบันเทิงต่างๆ ที่เอื้อให้ครอบครัวพาเด็กๆ มาเล่นกันอย่างสนุกสนาน โดยที่พวกเขาเนี่ยก็สามารถสั่งพิซซ่ามากินได้ด้วยครับ และจะด้วยความบังเอิญหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าภายในตัวเกมนั้นเหตุการณ์ทั้งหมดก็เกิดขึ้นในร้านพิซซ่าที่มีชื่อว่า Freddy Fazbear's Pizza แค่ชื่อของร้านเนี่ยก็มีความใกล้เคียงกันอยู่นะครับ ไม่เชื่อก็ลองพูดชื่อของร้านทั้งสองชื่อเนี่ยต่อกันดูครับ Chuck E. Cheese Freddy Fazbear Pizza แต่ว่าในส่วนของร้าน Chuck E. Cheese นั้นหลังจากที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิดทำให้ร้านนั้นต้องปิดตัวลงอย่างน่าเสียดายครับ แต่ว่าข่าวดีครับ เพราะว่าในตอนนี้นั้นก็มีหลายสาขาที่เริ่มทยอยเปิดทำการได้แล้วครับ และนี่ก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่า Chuck E. Cheese นั้นจะสามารถกลับมาดำเนินการเปิดกิจการได้เหมือนเดิมครับ อันดับ 4 Animatronics สิ่งหนึ่งที่เป็นจุดขายทั้ง Chuck E. Cheese แล้วก็ Freddy Fazbear Pizza นั่นก็คือ Animatronics แต่มันไม่ใช่แค่หุ่นยนต์ที่เป็นสัตว์ที่มีลักษณะเหมือนกับมนุษย์ที่เหมือนกัน แต่ว่าดีไซน์แล้วก็การออกแบบนั้นดูเหมือนกับว่ามันจะคล้ายกันมากอีกด้วยครับ หนึ่งในตัวละครที่เห็นได้ชัดเลยนั่นก็คือชิก้าซึ่งเป็นตัวละครหลักของเกม Five Nights at Freddy กับเพื่อนของเจ้าหนูชักกี้ที่มีชื่อว่าเฮเลนเฮนนี่ทั้งคู่เนี่ยเป็นไก่เหมือนกันครับ ซึ่งชิก้าก็น่าจะมาจากคำว่า chicken ซึ่งมันก็แปลว่าไก่ครับ ส่วนเฮเลนเฮนนี่ HEN Hen แม่ไก่ ถ้าเปรียบเทียบจากรูปทั้งสองเนี่ยจะเห็นว่ามันไม่ค่อยจะแตกต่างกันมากนักเลยครับ หรือว่าอีกตัวหนึ่งครับจากทางฝั่ง Chuck E. Cheese ที่มีชื่อว่า Rolf the Wolf หุ่นหมาป่าก็จะคล้ายกับ Foxy ใน Five Nights at Freddy ส่วนตัวละครอื่นๆนั้นถึงแม้ว่าจะไม่ใช่สัตว์ชนิดเดียวกันอย่างชัดเจน แต่ว่าบุคลิกแล้วก็ลักษณะของมันนั้นก็แทบจะไม่แตกต่างกันเลยครับ แถมหน้าที่หลักๆ ภายในร้านในตอนกลางวันนั้นก็เหมือนกันครับ นั่นก็คือการเล่นดนตรีเพื่อให้ความบันเทิงกับลูกค้าที่เข้ามาในร้าน ซึ่งไม่รวมถึงในตอนกลางคืนนะครับ เพราะณจุดๆนี้นิกไม่แน่ใจว่าหุ่นในร้าน Chuck E. Cheese นั้นจะออกล่าหรือเปล่าครับ อันดับ 3 ครับ คู่มือพนักงาน ถึงแม้นิกจะไม่ค่อยเชื่อว่าข้อมูลนี้จะเป็นเรื่องจริง แต่ว่าช่วงเวลาหนึ่งที่ภาพคู่มือพนักงานนี้ถูกปล่อยออกมา ก็อาจทำให้แฟนๆของ Five Nights at Freddy หลายคนสับสนว่า คู่มือนี้มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าครับ เพราะว่ามันมีภาพคู่มือของพนักงานที่ทำงานร้าน Chuck E Cheese นั้นถูกเผยแพร่ออกมา แล้วก็มีข้อมูลที่บ่งบอกเอาไว้ว่าหุ่น animatronic ที่ร้าน Chuck E Cheese นั้น มีโปรแกรมที่สามารถจดจำใบหน้า มันสามารถเข้าสู่โหมดโจมตีผู้บุกรุกที่เข้ามาภายในอาคารเพื่อขโมยทรัพย์สินในตอนกลางคืน ซึ่งนั่นเนี่ยก็จะส่งผลต่อพนักงานกะกลางคืนที่มาเข้าเวรครับ พวกเขาเนี่ยจะต้องสวมหัวตุ๊กตา animatronic ออกมาทำงาน เพื่อหลีกเลี่ยงโปรแกรมการจดจำใบหน้า และเพื่อไม่ให้หุ่นพวกนั้นเนี่ยตรวจสอบพบว่าเขาเป็นมนุษย์ที่เข้ามาในอาคารหลังเวลาทำการ เพราะพวกมันจะโจมตีครับ เพราะคิดว่านี่คืออาชญากรรม แม่เรื่องคุ้นๆนะครับ อันดับ 2 ข่าวลือบนทวิตเตอร์เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานั้นมีข่าวลือแปลกๆ เกี่ยวกับร้าน Chuck E Cheese ในทวิตเตอร์จาก account หนึ่งที่มีการทวิตรูปถึง 3 รูปพร้อมกับข้อความที่น่าขนลุกว่าเด็ก 5 คนหายไปที่ร้าน Chuck E Cheese และพ่อแม่ของเขาก็เริ่มรู้อะไรบางอย่าง รูปภาพแล้วก็ข้อความเหล่านี้เนี่ยมาจาก account ที่มีชื่อว่า USA Today และนอกจากนี้ครับยังมีข้อมูลจากพนักงานกะกลางคืนที่ร้าน Chuck E Cheese ที่เขาอ้างว่าเห็นหุ่น animatronic ในร้านเนี่ยเคลื่อนไหวด้วยท่าทางที่แปลกๆ จากข้อความทั้งหมดนี้นั้นสร้างความแตกตื่นให้กับผู้คนครับ แล้วก็พากันแชร์ข้อความนี้ไปทั่วอินเทอร์เน็ต โดยเฉพาะบทความแรกที่เกี่ยวกับการหายตัวไปของเด็กๆ 5 คน ซึ่งมันทำให้หลายคนหลงเชื่อครับ เพราะว่ามันดันไปตรงกับเหตุการณ์ที่ร้าน Chuck E Cheese นั้นออกมาประกาศปิดกิจการครับ ซึ่งณวันนี้เนี่ยทุกคนก็คงพอจะทราบใช่ไหมครับว่าสาเหตุของการปิดกิจการก็เป็นผลมาจากการแพร่ระบาดของโควิด แต่อย่างไรก็ตามครับในช่วงเวลานั้นเนี่ยคนที่เชื่อเนี่ยก็เชื่อครับ โดยที่ไม่คิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่อง fake และถึงแม้ว่าตัวของบทความเองเนี่ยจะไม่สามารถคลิกเข้าไปในลิงก์ได้ เพราะว่ามันมีแค่ภาพแล้วก็ข้อความครับ ไม่ได้มีรายละเอียดใดๆแนบมาเลยครับ และอันดับหนึ่งครับ นาธานดันแลปคดีสุดสยองขวัญแล้วก็อื้อฉาวนี้เกิดขึ้นในวันที่ 14 ธันวาคม ปี 1993 ที่รัฐโคโลราโดครับ พนักงานร้าน Chuck E Cheese 5 คนได้รับคำสั่งให้ทำงาน overtime เพื่อทำความสะอาดร้าน บ๊อบบี้ สตีเฟนล้างจานอยู่ในครัว ผู้จัดการร้านมาร์กาเร็ต อีโคเบิร์กกำลังนับใบเสร็จอยู่ที่ออฟฟิศด้านหลัง แล้วก็พนักงานอีก 3 คนครับกำลังทำความสะอาดอยู่ในห้องหลัก อย่างไรก็ตามครับ พวกเขาไม่รู้เลยว่ามีใครบางคนที่ซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำครับ นาธานดันหลับชายวัย 19 ปีพนักงานที่ถูกไล่ออกไปก่อนหน้านี้ ซ่อนตัวอยู่เพื่อรอเวลาที่ร้านอาหารปิดแล้วก็แก้แค้น พอได้โอกาสครับเขาออกจากที่ซ่อนในห้องน้ำทันที แล้วก็เข้าไปจัดการยิงพนักงาน 3 คนที่กำลังทำความสะอาดอยู่ หลังจากนั้นเขาเข้าไปในครัวครับเพื่อยิงบ๊อบบี้ และหลังจากนั้นเขาก็เข้าไปที่ back office เพื่อจัดการกับมาร์กาเร็ตด้วยการยิงถึง 2 นัดครับ เขาขโมยเงิน 1,500 ดอลลาร์แล้วก็เหรียญโทเค็นจากตู้เกม แต่ในท้ายที่สุดด้วยหลักฐานจาก Security Camera ทำให้เขาถูกจับกุม แล้วก็ตัดสินประหารชีวิต แต่เขาก็รอดมาได้ครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ นี่คือสมมติฐานหลักที่ทำให้คนเชื่อว่าเกม Five Nights at Freddy ถูกสร้างขึ้นมาโดย based on real life Pizzeria Chuck E. Cheese และถึงแม้ว่าเพื่อนๆกับน้องๆจะบอกว่ามันไม่น่าเป็นไปได้ก็ตาม แต่ว่าเหตุการณ์ที่สยองขวัญนี้ก็ใกล้เคียงกับเรื่องราวของ Five Nights at Freddy พอสมควรครับ ทุกคนและจากเรื่องราวในคลิปนี้ครับไม่จำเป็นต้องตัดสินว่า Five Nights at Freddy ถูกสร้างขึ้นมาจาก Chuck E. Cheese จริงหรือเปล่า แต่สิ่งที่นิกอยากให้ทุกคนได้เรียนรู้นั่นก็คือ ไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นเกม หรือว่านิยายหรือว่าอะไรก็ตาม หลายๆ ผลงานที่มีชื่อเสียงครับ มันถูกสร้างขึ้นมาโดย based on เรื่องจริงที่เกิดขึ้นนี่แหละครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าในการที่น้องๆ หรือว่าเพื่อนๆ จะสร้างสรรค์ผลงานหรือว่าอะไรก็ตามในอนาคตเนี่ยสามารถนำเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นชีวิตของตัวเอง หรือว่าชีวิตของคนอื่นเนี่ยมาเขียนเป็นเรื่องราวหรือว่าสร้างเป็นเรื่องราวผลงานได้ครับ และในท้ายที่สุดนี้นิกหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าคลิปนี้จะถูกใจเพื่อนๆแล้วก็น้องๆนะครับ และพบกับนิกแล้วก็รายการมาฟัง สตอรี่ได้ใหม่ในวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ